อันนี้มันเป็นโรงเก่าครับ
โอ้โรงเก่า
ที่ไม่ได้ใช้เขาก็เลย ปักทั้งโขนแล้วก็ลงมาทอผ้าด้วยเขาก็เลยเอาพื้นที่ใกล้เคียงครับท่านผอครับ
โอ้ ค่ะค่ะ ปักโขน
ครับ
ไปดูละครโขนหนังกันมาลูกมา
ผมมีโอกาสเข้าไปดูเมื่อวันที่7มาครับที่แสดงที่โขนที่ ศูนย์วัฒนธรรม
อันนี้เหรอ ปักชุดโขนมาลูกมา
ก็จะอยู่แบบภาษาบ้าน
ไม่เป็นไรค่ะ
เป้โขนเขาดิ เอาโขนเรามาให้เพื่อนดูหน่อยพอดีมีนักเรียนมา ครับมาดูงาน มาจากคนมือนี่
มาไกลก่อยก่อยไปอยู่
อันนี้บอกอันนี้
เอาแม่
ปักบ่นี่ค่ะ
เอาโขนมาให้เพื่อนดู
ค่ะอันนี้
โอ
ปักไหมน้อย้ค่ะ
เร็ว
ไหมน้อยค่ะ
ค่ะปักด้วยไหมน้อย
ตัวนี้จะเป็นผ้าปักครับท่านผอครับ
มาดูสิลูกเราก็ทำได้แม่ว่า ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น ผ้าปักนะครับเขาก็จะมีแบบมาแบบนี้
ค่ะ
แบบมาเขาก็ปัก ถ้าเป็นตัวนี้ราคาน่าจะหลายบาท
หลายแสน
<laughs> ตัวนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 5-6 พันขึ้น
นี่มาลูกมาไอ้ที่ปักเสร็จแล้ว ไอ้ผ้าอย่างนี้มีไหมคะ
ปักเสร็จแล้วไม่
อ๋อเพิ่งปัก
เพราะว่าผมเพิ่งส่งไป
โอ้ส่งไปแล้ว
ขับ
ส่งเข้าวังไปแล้วค่ะ
ตัวนี้จะเป็นโขน
ตัวนี้จะเป็นโขน
เนี่ย แย่เอาไปชูอันนั้นนะ อันนี้พับเอาไปวางไป
วางโขน
ไอ้แจ็คเอาโขนมาวางให้เพื่อนมึง
เอ๊ะ นี่ชอบปักนี้มากกว่า
นี่แหละนี่แหละก็เอาพวกนี้แหละ
เออ นี่
เอามาโชว์
ค่ะ ปัก นี่ใช้ไหมน้อยหมายความว่า หัวหน้าคะ
ครับ
ไหมน้อยก็คือไหมที่เราทอนี่แหละค่ะแต่
ไหมที่เราทอนี่แหละครับท่านผอ
ไหมยอดค่ะ
เส้นเล็กๆค่ะ
ครับเส้นเล็กๆเนี่ย ถ้าเราเอาไหมปักเนี่ยราคามันจะมูลค่ามันจะเพิ่มมูลค่าที่สูงขึ้น
ใช่ค่ะ
จากปกติเนี่ยปกติเขาจะเอาฝ้าย
โอ้ฝ้าย
อันนี้มาปรับเปลี่ยนเป็นผ้าไหม
โอ้เพิ่มมูลค่าให้สินค้าเข้าใจไหมลูก
ครับเพิ่มมูลค่า ถ้าได้ไหมก็หลักหมื่นขึ้นครับ
โอ
อย่าง
้ ภา
กี่เดือน 2-3 เดือนที่แล้วก็
ภาภาพชิ้นเดียวนี่หลักหมื่นขึ้น
ขับ
เข้าใจไหมคะ โฟกัส
ส่งไปเมื่อกี้ราคากี่หมื่นนะพี่
วุ้นเส้น
50,000
เนี่ยดูสิลูก
50,000 ครับ ปักสองคนด้วยใช้ไหมครับ
โอ้โหชิ้นนั้นได้ 50,000
50,000 ครับคิดหนึ่ง
โอ
50,000
้
แต่ตอนนี้ก็น่าจะหลักหมื่นขึ้นครับ
ค่ะ
นี่หลักหมื่นขึ้น
นกสองตัวนี้ทักทายกันหน่อย
ครับ
ทักทายกันว่ายังไง
ครับอันนี้ก็จะเป็น
นี่นกสองตัวนี้ค่ะอันนี้ก็ปักด้วยไหม
อันนี้เป็นฝ้ายครับ
โอ้ฝ้าย
ไหมมา
ค่ะ
ไหม
ปักด้วยไหมนะคะเนี่ยปักด้วยไหมนกสองตัวนี้ดูนกตัวที่เล็กกว่าเนี่ย
ครับ
พยายามจะสบตานกตัวที่ใหญ่กว่าเห็นไหมคะ
ครับ
มันสื่อความหมายเด็กๆมาดูสิลูก
มันจะสื่อความหมายครับ
มันสื่อความหมาย
ครับ
เนี่ยถ้าปักด้วยไหมถ้าชิ้นนี้โอ้จากตรงนี้นี่เองเนี่ยนะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมคะนี่ลูกเนี่ย
ครับ
แม่บอกว่าปักภาพนั้นนะคะใช้เท่านั้น5
ครับ
วันละ
ก็ใช่นะสิ
ครับ
ความละเอียดสูงมาก
ความละเอียด ก็ บางทีก็น่าจะใช้ประมาณเดือนกว่าหรือ2 เดือนถ้าเขาเร่งก็คือ น่าจะประมาณเดือนไม่ต่ำกว่าเดือน
คนต่างชาติชอบมากเลย
ครับ
เนี่ยค่ะ ฝรั่งจะชอบมากเลยปักไหมด้วยมือ
ครับ
ปักไหมด้วยมือนะคะเป็นภาพนี้นี่ค่ะ
ครับ
นี่
ซึ่งงานแต่ละงานเราส่งออกที่ต่างประเทศมากกว่าเพ้ราะว่า
โอ ค่ะค่ะค่ะ
มันเป็นงานฝีมือ
ค่ะงานฝีมืองานแฮนด์เมด
ครับ
นะคะ สวยเลยทีเดียว
ครับ